สวัสดีครับ วันนี้ผมนายสุทธินัยสุขนวลนะครับผม มาคำนวณโครงข้อหมุนด้วยการคำนวณมือกับวิธีใช้แอป CCT-Truss นะครับผม เริ่มที่การคำนวณมือก่อน กำหนดจุดแต่ละจุดนะครับผม เพื่อไปกรอกข้อมูลในคอมได้ จุด A เป็นจุดที่ 1 B เป็นจุดที่ 2 C 3 D 4 E 5 นะครับ หา Zero Force มี 2 จุดในที่นี้นะครับผม ก็คือ CB กับ CD ต่อไปหาแรง reaction ที่คำนวณมานะครับ ได้ B ขึ้น 4 A ลง 2 นะครับ ต่อไปหาจุด หาแรงของแต่ละข้อต่อนะครับ ณ จุด A อันไหนที่ไม่อยู่ในแกนก็แตกแรงให้อยู่ในแกนนะครับ ลง 2 ขึ้น 2 อันนี้ใช้วิธีสามเหลี่ยมคล้ายนะครับ เพื่อหาอีกด้านหนึ่ง 2x สามเหลี่ยมคล้ายที่มีนะครับ ก็คือ 6 6 จะได้ 6 ส่วน 2 เท่ากับ 6 ส่วน x จะได้ x เท่ากับ 6 ส่วน 6 คูณ 2 นะครับ จะได้ x เท่ากับ 2 ครับ ใช้สามเหลี่ยมคล้ายจนครบได้เลยนะครับผม นำแรงที่ได้ไปใส่ในรูปนะครับผม 2 2 หาอีกด้านหนึ่งมา ได้ 2.828 นะครับ 2.828 ทำแบบนี้จนครบทุกชิ้นส่วนนะครับ เราใช้ จุดสุดท้ายเป็นตัวเช็คนะครับ 2 กลายเป็นลบ 2 เข้ามานะครับ ต่อไปจุด B นะครับ Zero force เป็น 0 ครับ 4 2 2 กับ 4 ครับ จะได้ 4.472 ครับ ต่อไปจุด C นะครับ 2 2 พุ่งออก 2 2 ครับ จะได้ค่าเท่ากันเลย 2.828 จุด D ก็เหมือนกันครับ จะเป็นเข้า 2 เข้า 4 4 แล้วก็ 2 ครับ ได้ 4.472 นะครับ จุดสุดท้ายเอาไว้เช็คนะครับผมจุด E มีแรงลงมา 2 แล้วก็ที่แตกไว้ 2 เส้นนะครับ พุ่งออก 2 2 แล้วก็พุ่งเข้า 2 4 นะครับ ตัดล้างกัน 0 พอดีนะครับผม เสร็จแล้วก็ไปคำนวณในแอป CCT-Truss นะครับผม เดี๋ยวเปิดแอปใหม่นะ มาใส่ข้อมูลควบคุมนะครับผม จำนวนจุดต่อมี 5 จุดนะครับ ชิ้นส่วน 7 ชิ้น แล้วก็ จำนวนหน้าตัด 2 แบบนะครับ มากำหนดพิกัดจุดนะครับ พิกัดจุด กำหนดตามนี้นะครับผม จุดที่ 1 0 0 จุดต่อไป 6 0 จุดที่ 3 6 6 จุดที่ 4 9 6 นะครับผม แล้วก็จุดสุดท้ายเป็นจุดที่ 5 ผมเขียนเลขผิดนะ จุดที่ 5 นะครับ 12 12 นำไปใส่ข้อมูล 0 0 แล้วก็ 0 0 0 แล้วก็ 6 6 แล้วก็ 9 6 นะครับ แล้วก็ 12 12 มาแล้วนะครับผม ต่อไปก็ ใส่จุด support นะครับ แกน จุดที่ 1 นะครับเป็น roller มีแค่แกน y ครับ 1 จุดที่ 2 เป็น pin แล้วก็ มีทั้ง y และ x 1 1 นะครับ ต่อไปข้อมูลครับผม หน้าตัดมี 2 รูปแบบก็มีแค่จุดเดียวที่เป็นแนวตั้งก็คือจุด CB นะครับ จุด CB ที่เหลือเป็น แบบอื่นหมดเลยนะครับผม ใส่ข้อมูล อันแรกก็เป็น 1 2 หน้าตัดที่ 2 นะครับผม ต่อไปก็ 1 3 หน้าตัดที่ 2 เหมือนกันครับ แล้วก็มีหน้าตัดเดียวคือ 2 3 หน้าตัด 1 นะครับ แล้วก็ 2 4 หน้าตัด2 3 4หน้าตัด2 3 5หน้าตัด2แล้วก็สุดท้ายเป็น4 5นะครับ หน้าตัดที่2ต่อไปกำหนดคุณสมบัตินะครับ ได้เป็น100 200,000หน้าตัดที่2เป็น200นะครับ ต่อไปน้ำหนักบรรทุกนะครับ มีอยู่จุดหนึ่งนะครับผม ก็คือตรงนี้นะครับจุด E ลงมา2ตันก็ 2,000 นะครับผม ใส่ไปจุดที่5นะครับ ในแกน y ลบ 2,000 นี่นะครับผมด้านบนลบ 2,000 นะ เมื่อเสร็จแล้วก็คำนวณแล้วผม ผ่านหมดแบบแอปใช้ได้นะครับ มาดูผลลัพธ์นะครับ แรงปฏิกิริยาก่อนเลยแล้วกันนะ นี่ครับผม จุดที่1นะครับ ค่าเท่ากันนะครับ ลง 2,000 นะครับ นี่นะครับผม ลบ 2,000 กับขึ้น 4,000 นะครับ ต่อไปนะครับ แรงภายในชิ้นส่วนนะครับ ที่ได้มา นี่นะครับผม ตรงกันนะครับ ลบ 2,000 28 28 แล้วก็มีจุดที่เป็น zero force คือจุดที่3กับจุดที่5นะครับ ตรงกันครับผม แอปให้ความละเอียดที่มากกว่านะครับผม วันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ